สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการเราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการส่งเสริมและผลักดันนักแข่งไทย ก้าวไกลสู่การแข่งขันระดับโลก นั่นก็คือสแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์นักบิดดาวรุ่งที่เร็วแรงที่สุดในเอเชีย กับตำแหน่งแชมป์เอเชียรุ่น Sport Production สองร้อยห้าสิบ ซีซี โดยใช้รถแข่ง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า ในรายการ Asia Road Racing Championship สองพันสิบหก โดยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพาธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาของโพเดียมอันดับหนึ่งทุกสนามของการแข่งขันในปีนั้น และในปี สองพันสิบเจ็ด หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา Yamaha ได้มีการส่งเสริมให้สแตมได้เข้าร่วมการอบรมในโครงการ Yamaha วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp ครั้งที่สอง และก้าวเข้าสู่การแข่งขัน เอฟ ไอ เอ็ม ซี อี วี Moto ทรี Junior World Championship เรื่องราวจะเป็นอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ซี วี Moto ทรี World Junior Championship เนี่ยทาง Yamaha ได้ ส่งคุณสเต็มอภิวัตรได้เข้าร่วม กับทีม วี อาร์ สี่สิบหก ซึ่งวาเลนติโน โรซี่เป็นเจ้าของทีมสเต็มเป็นนักแข่งต่างชาติคนแรกนะครับที่เข้าไปสู่ทีมนี้ ซึ่งเป็นโครงการระดับโลกที่ทาง Yamaha เตรียมพร้อมให้กับนักแข่งทั่วโลกนะครับที่มีศักยภาพ
จากการคว้าแชมป์เอเชียปี สองพันสิบหก ในรุ่น Asia Production สองร้อยห้าสิบ ซีซี มาจนถึงการแข่งขัน เอฟ ไอ เอ็ม ซี อี วี Moto ทรี Junior World Championship สองพันสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ผลก็ปรากฏว่า สแตมสามารถวิ่งเกาะกลุ่มไปกับเหล่านักแข่งหัวแถวของรุ่น Moto ทรี ได้อย่างสูสีทุกๆ race โดยมีคะแนนสะสมอันดับที่ สิบสอง ของฤดูกาล และในปีนี้ สแตมยังคงมุ่งมั่นกับการแข่งขัน เอฟ ไอ เอ็ม ซี อี วี Moto ทรี Junior World Championship สองพันสิบแปด โดยคณะผู้บริหาร Yamaha ให้กำลังใจสแตมอย่างใกล้ชิด
Why Stamp? ね。Stamp is the fastest rider in Asia. And also, he's always showing fighting spirit and challenge spirit. We think he's a guy who is closest to the hero.
จะทำให้ดีที่สุดครับ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากจากปีที่แล้วครับ แล้วก็มาเพื่อต่อยอดในปีนี้ให้ผลงานดีขึ้นไปครับ แล้วก็เชื่อว่าจะมีผลงานที่ดีตามมาครับ
Good luck. Good luck. No, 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 not like this. Slow, slow. Hero.
การคว้าแชมป์เอเชียที่ยิ่งใหญ่ของสแตมในปี สองพันสิบหก ที่ว่ายากแล้ว กับการแข่งขัน Moto ทรี Junior World Championship ในปีนี้ยากยิ่งกว่าหลายเท่า ทุกสนามของการแข่งขันมีความยากง่ายแตกต่างกัน ทีมงาน ทีมเวิร์กทั้งหมด รวมถึงรถแข่งต่างมีผลต่อการแข่งขันอย่างมากมาย การปรับตัวและฝึกซ้อมทุกสนามให้เก่งทุกสนามนั้นเป็นไปได้อย่างยากมาก เพราะว่ากีฬามอเตอร์สปอร์ตนั้นทุกสนามไม่เหมือนกัน นักแข่งทุกคนจะต้องเดินรอบสนามอย่างน้อยหลายรอบ เพื่อตรวจสอบสภาพของสนามด้วยตัวเอง ผิว track เป็นอย่างไร มีร่อง มีหลุมหรือไม่ ต้องจดจำให้ได้ทุกๆโค้ง หัวใจสำคัญก็คือเรื่องของการเข้าลายได้อย่างแม่นยำนั่นเอง ลองมาฟังคำสัมภาษณ์ของสแตมกันดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างกับการแข่งขันระดับโลกในครั้งนี้
เหมือนเรามาจาก จากศูนย์ก็ว่าได้ แล้วก็เป็นสนามระดับโลกด้วยที่ World Championship เคยมาแข่งที่นี่ เพราะแต่เองก็ไม่เคยขี่รถเป็นรถที่ ประกอบขึ้นมาเป็นแบบรถรถแข่งโดยเฉพาะเลย เราขี่มาแต่รถแบบ Production Bike ก็คือเหมือนกับรถที่ผลิตขึ้นมามีใช้ตามท้องถนน แต่คืออันเนี้ยเขาเป็นเหมือนกับรถที่แบบ แต่ละแต่ละชิ้นส่วนสร้างขึ้นมาเพื่อทำการแข่งขัน มันก็เลยในการขับขี่ในการ set up ก็ค่อนข้างยากกับเราในปีแรก คือมันมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราเราจะขี่ดีอย่างเดียว มันต้องมี ทั้งแบบ กลยุทธ์ในการแข่งขัน ปีนี้ที่เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นพี่ว่าแบบ การทำงานต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้มา แล้วก็ความคุ้นเคยกับรถ ค่อนข้างค่อนข้างมากกว่าปีที่แล้วค่อนข้างเยอะ คิดว่า จะทำผลงานให้ดีในในสนามนี้แล้วก็เป็นสนามเปิดฤดูกาลของของปีนี้ด้วย จะมีผลงานที่ดีแล้วกันครับ <laughs> จะทำให้เต็มที่ครับครับผม
จากตำแหน่งแชมป์เอเชียปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ในปีนี้สแตมจะก้าวไกลไปได้แค่ไหนกับการแข่งขันระดับโลก ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร Yamaha จะยังคงมุ่งมั่นในการส่งเสริมนักแข่งไทย เพื่อสร้างฝันที่เป็นจริงในอนาคตกับการแข่งขัน MotoGP ที่คนไทยกำลังเฝ้ารอคอยอย่างมากในขณะนี้ เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของสแตมอย่างต่อเนื่องนับจากนี้ไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
เขาคือเด็กคนหนึ่งที่มากับความมุ่งมั่น ภาคเพียรเช้าค่ำไม่เคยคิดจะหยุดทำเป้าหมายคือเส้นชัยมีคันเร่งกับเข็มไมล์ร่างกายและหัวใจก็อุปสรรคที่เขาต้องฝ่าฟัน ตั้งใจที่จะฝ่าไปให้ไกล ล้มแล้วลุกก็สู้มันไปด้วยใจ เจ็บแค่ไหนบอกตัวเองไม่เป็นไร เพราะเราจะมุ่งไปไปเป็นฮีโร่ของคนไทย เพื่อให้คนทั้งโลกเขาได้เห็นเบอร์ ยี่สิบสี่ Thailand represent ให้เขาได้ดูตัวตนที่เราเป็นดูเวลาที่สู้จนเลือดตาแทบกระเด็น มันคือจิตวิญญาณของนักสู้ ความกลัวเปรียบได้เหมือนกับศัตรู ความท้อแท้ไม่อยากจะรับรู้อ่อนแอก็แพ้ไปเป็นใครไม่รู้ และคอยดู เก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยความทะเยอทะยานบวกความพยายามที่พร้อมจะมุ่งทะยานไม่สนใครว่าก็ตามเพราะใช้สัญชาตญาณออกไปสร้างตำนานเป็นที่หนึ่งในทุกสนาม I'm the chosen one I'm the number one I'm the only one the motherfucking champion จะไม่หยุดจนกว่าจะถึงจุดนัดพบเหมือนจอมยุทธไม่หยุดรบถ้าการประลองยังไม่จบเร็วเร็วที่สุดแรงแรงที่สุดจุดหมายอยู่ที่ไหนก็จะไปไปไกลที่สุดร้อยโค้งพันโค้งกว่าจะเจอเส้นชัยจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนมันก็ไม่เป็นไรเร็วเร็วที่สุดแรงแรงที่สุดจุดหมายอยู่ที่ไหนก็จะไปไปไกลที่สุดจะร้อยโค้งพันโค้งกว่าจะเจอเส้นชัยจะหมื่นโค้งแสนโค้งล้านโค้งก็จะไป